โปรเจกต์ก็คือ ให้ห้องเครื่องนี้โล่งมีแต่ห้องเครื่องเลยประมาณเนี้ยครับ
มาสวัสดีแฟนเพจ Lenso Wheel ครับวันนี้เราอยู่กันที่กิจเลสซิ่งครับวันนี้นิวมีคันเด็ดคันดังให้ทางบ้านได้ดูกัน <laughs> อ่ะด้านหน้าของนิวนะครับก็จะเป็นรถที่ได้รางวัล เก้าสิบห้า จี นะครับที่สำคัญเขาเป็นคนใช้จริงสำหรับยาง Lenso Tire ด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยดีกว่าว่ารถเขาทำอะไรบ้างนะครับป้าสวัสดีครับพี่ออฟ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยพี่
ก็ออฟนะครับ Facebook ก็ออฟสยางนะครับ
คือวันนี้ได้เจอเจ้าของตัวจริงสักที
ครับผม ครับผม
ปกติจะใช้คนอื่นขับรถออกงานตลอด
ใช่ครับไม่มีเวลาเลยครับผม
อ่ะคันนี้เป็นรถปีอะไรครับ
<laughs> ก็สองพันยี่สิบครับผมสองพันยี่สิบแท้ครับผม
เป็นสองพันยี่สิบ แท้คันนี้เป็นตัวสูงป่ะฮะ
ใช่ครับผม ตัวสูงครับไฮแลนเดอร์ครับผม
ใจถึงนะเอามาทำเตี้ยขนาดนี้
ก็โหลดมาก็หน้าสามหลังเจ็ดครับผม
หน้าสามหลังเจ็ด
ครับผม
คันนี้ห้องเครื่องเด็ดมาก
ครับผม
งบประมาณในการทำแบบนี้เท่าไหร่ครับ
คือจริงๆถ้าทำรอบเดียวก็ไม่น่าจะเยอะครับแต่ผมทำหลายรอบครับมันก็เลยได้ออกมาประมาณนี้แหละครับผม
อันนี้ทำที่อู่ไหนครับ
ไม่ไม่เยอะ คือเก็บเริ่มแรกเลยที่ช่างพลสายไฟบลูทูธครับแล้วก็ชัดเทอร์โบ
อ่า อ่า
ครับแล้วก็มาเก็บรายละเอียดที่อ่าร้านพี่ตองหนึ่งครับผม
อ๋อพี่ตองเก็บให้
ใช่ครับผมมาเก็บรายละเอียดอีกรอบหนึ่งครับผม
โอ้แต่ถือว่าห้องเครื่องนี่คุมโทนนะ
ครับผม
ใช่ไหมมี
ชอบชอบสีเหลืองชอบสีเหลืองครับผมประมาณนี้
อ๋อ อย่างสีเหลือง
ครับ
yellow ไม่เล่นเลย
<laughs>
<laughs> อ่ะคันนี้เป็นฝา
ฝา billet ครับ billet
เอ๊ะเท่าไหร่เนี่ยพี่
ครับ ก็ ทำสีด้วยครับก็อยู่มาสามหมื่นกว่าสามหมื่นกลางๆ
อ่าเฮ้ยถือว่าราคาจับต้องได้
ครับผม ครับผมใช่ครับสวยสวยได้ขึ้นครับ
อ่าเป็นเทอร์โบอะไรครับ
เทอร์โบเป็นโบคู่นะครับตัวดูดก็จะเป็น เอฟ ห้าสิบห้า ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่งจุดเก้า ปาก สี่สิบสอง ครับผม
ลักษณะการวางโบนี่ปกติคนจะวางลูกบนไว้ลูกหนึ่งลูกล่างไว้ลูกหนึ่ง
ครับผม
แต่อันนี้คือวางแนวแนวขนานกัน
ครับเพื่อที่ให้มันโล่งไปเลยครับ
อ่า
ฝั่งนี้ครับเพื่อที่มันโล่งขึ้นด้วยประมาณนี้ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นการวางเทอร์โบก็มีผลต่อการวิ่ง
ครับผม
ก็เลือกร้านกันดีๆ
ครับผมใช่ครับผม
อ่าบูทอยู่เท่าไหร่ครับ
บูทก็ ตัวนี้อยู่ประมาณสี่สิบครับแต่ตัวนี้ไม่ได้คุมบูทเลยก็ปล่อยเลยครับผม
อ๋อปล่อยเลย
ก็ครับจริงๆก็เต็มบูทนะหกสิบเจ็ดสิบเลยครับ
<laughs> หัวฉีดครับ
<laughs> หัวฉีดก็เฮ้ยผมจำไม่ได้ว่าเปลี่ยนมาสักพักแล้วแต่ว่ามีเปลี่ยนหัวฉีดไปไปแล้วล่ะครับหัวฉีดแก้วาล์วครับผมมีคาร์ด
อืม ก็ถือว่าเป็นรถแต่งสวยคันหนึ่งที่
ครับผม
อุปกรณ์มีครบทุกอย่างแล้ว
ครับผม
สวิตช์ burn
ครับผม
ขาเป็นของอะไรอะพี่ มิงซัง
ครับผม
อ๋อ
ครับ
กระปุกน้ำมันเบรกก็เน้นเป็นของ เอช พี ดี
ครับผม
โหพวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเก็บทุกจุดจริงๆนะ
เอาทุกจุดเลยครับผม fitting ทุกจุดครับผม
ทั้งคันเท่าไหร่เนี่ย <laughs> ทั้งคันเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ก็ รวมๆคือจริงๆถ้าทำรอบเดียวหมดไม่เยอะแล้วพอดีผมทำหลายรอบก็เยอะเยอะครับเยอะเยอะอยู่พอสมควรครับผม
อ่า <laughs> แล้วดูสีหน้าเจ้าของเยอะอยู่ครับเยอะอยู่ครับเยอะอย่านับครับอย่านับ <laughs> คันนี้พวกแผงแอร์พัดลมอยู่ไหนครับ
<laughs> เยอะอยู่ครับ ใช่ครับเยอะอยู่ครับ คือ ผม คือโปรเจกต์ก็คือ ให้ห้องเครื่องนี้โล่งมีแต่ห้องเครื่องเลยประมาณเนี้ยครับ
อ๋อคือมีแต่ตัวเครื่องกับเทอร์โบ
ก็ ใช่ใช่ครับผม
อ่า
ก็ อินเตอร์ก็จะไว้ใต้รถครับหม้อน้ำหม้อน้ำก็จะไว้ใต้รถเหมือนกันครับผม
เนี่ยคือลงมายืนได้เลยนะ
<laughs> ใช่ครับ
จริงปะ เฮ้ยยืนได้
ครับผมได้เลยครับผม
ถ้าอย่างเงี้ยยืนได้แต่นิ้วไม่ถนัดไม่เป็นไร
ครับ
โอ้สายฟงสายไฟเก็บเรียบร้อยหมด
ก็จะเป็น เก็บเรียบร้อยหมดครับคือ คือใช้งานได้ด้วยนะครับคันนี้นะครับใช้งานได้ใช่ครับ
ใช้งานจริงได้ คือ คือคันนี้ก็ทำเป็นรถใช้งานทุกวันอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับผมใช้งานได้ครับผม
อ่า
ถึงไม่มีอินเตอร์ถึงไม่มีหม้อน้ำก็ความร้อนก็ปกติครับ
ความร้อนอยู่เท่าไหร่ประมาณ
ความร้อนปกติเลยครับก็ขึ้นกลางๆแต่คือ พัดลมเราใช้เป็นพัดลมวอลโว่
อ่า
ครับมันก็จะ จะจะช่วยความร้อนได้ได้ได้เยอะมาก
อ่า พอพัดลมใหญ่
ถ้าขับ ถ้าขับตอนกลางคืนความร้อนไม่ขึ้นเลยนะครับ
เย็นเจี๊ยบ
ไม่ขึ้นสักขีดเลยครับ
<laughs> เย็นเจี๊ยบ
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็เน้นเป็นภายนอกก็เน้นเป็นคาร์บอนด้วย
ครับผม
นี่โหภายนอกคือห้องเครื่องสวยแล้วฝา paint เบคอน
ครับผม
เสร็จปุ๊บมาดูทรงด้านข้างก็จะออกแนวโหด
ครับผม
แต่งเป็นแนวขาวดำ
ครับผม
ฝาโปร่งก็เป็นคาร์บอนใช่ไหมครับ
ครับผมเป็นคาร์บอนครับ อันนี้คือสั่งทำฝาคาร์บอนน่าจะเป็นฝาชุดของนากมลนะครับคือน่าจะเป็นบานที่สามนะครับที่ว่าสั่งทำครับผม
แล้วพวกแก้มประตูคาร์บอนนะครับ
คือ ทั้งหมดเป็นของร้านนากมลหมดเลยครับ
อ่า
ก็ออกมาวันแรกก็ วัดตั้งแต่วันแรกเลยครับ
เป็นไงล้อ เก้าห้า จี ถูกใจไหม
โหถูกใจครับก็ใช้ดีครับจริงๆ แข็งดีด้วยครับแล้วยางผมว่ามันมันลงตัวว่าจริงๆเป็นคนชอบโทนขาวดำอยู่แล้วประมาณเนี้ยขาวดำเหลืองดำประมาณเนี้ยครับ
อ่า คันนี้ก็เลือกใช้เป็นยาง Lenso Tire ดี วัน
ครับผม
ยางไซส์เท่าไหร่ครับตัวนี้
ยางยางหน้าก็จะเป็น
สองสี่ห้า
ครับ
โอ้โหหล่อมาก
ครับ
นี่ เก้าห้า จี นะครับตัวนี้รัดกับยาง
สองสี่ห้า
Lenso Tire ดี วัน เก้าห้าจีจุดเด่นของเขาเนี่ยก้านเขาจะยกๆหน่อยแล้วก็รองรับเบรกได้ถึงสามร้อยแปดสิบมิลลิเมตร
ครับผม ครับผม ใช่ครับ
โอ้โหหล่อมากลายถูกใจแถมมีสติกเกอร์คาดแดงตรงข้างก้านด้วย
ใช่ครับสวยมากครับลงลงตัว
จ้าบจัดเป็นไงพี่รีวิวยาง
ลงตัวพอดีเลย
ดี วัน ให้ทางบ้านได้ฟังหน่อย
ก็ใช้ดีครับใช้งานจริงใช้งานปกติทั่วไปครับใช้ดีครับเพราะว่าผมใช้อยู่ประจำอยู่แล้วครับผม
อ่า
ครับใช้ดีมากครับผม
เรามาดูภายในกันนิดนึงหลายคนอาจจะเห็นภายนอกไปแล้ว
ครับ
นี่มีกระจกคาร์สแควร์ด้วยของซิ่งต้องมี
ครับผม อ่า
ภายในอลังการจอคว่ำพี่จอคว่ำ
<laughs> คือเพิ่งเพิ่งติดฟิล์มมาครับของของไฮคูครับผม
อ๋อเพิ่งติดอ๋อเขาให้ไอ้นี่ เขาให้คอดออกก่อน
ครับผมโอ้โอ้เดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับผม
นี่เบาะเป็นเบาะอะไรครับตัวนี้
เบาะเป็นของ โอ อาร์ โอ ครับทั้งสี่ตัวเลย
อ๋อของพี่เอ็ม
ครับผม แต่ตัวนี้ถอดออกเพราะว่าปูผ้าให้ลูกนอนครับ
ผมลงโมไล อ่า นี่นี่ ครบครบ ถังเป็นงานของพี่กิต
<laughs> ใช่ครับทางไม่ง่ายของพี่กิตครับ ในห้องโดยสารใบหนึ่งครับข้างนอกอีกสองใบครับผม
คือเรียกได้ว่าคันนี้เป็นกระบะ full set เลยดีกว่า
ครับผม
โอ้จับมากโช้คเป็นโช้คของอะไรครับ
โช้คของผมใช้เป็นของซูเปอร์เจครับทั้งสี่ต้นเลยครับผม
อ่านี่เรามาดูด้านหลังกันนิดนึง โช้คเป็นซูเปอร์เจ
ครับผม
โอ้โหถังนี่กี่ใบเนี่ยพี่
ถังมีทั้งหมดสามใบครับใบหนึ่งอยู่ในห้องโดยสารครับอีกสองใบอยู่ด้านนอกครับผม
อืม
ครับ
มีค้ำด้วย
ครับ
ของกินเลสซิ่งทั้งหมดเลย
ใช่ครับค้ำจะเป็นของครับค้ำจะเป็นงานพิกิตทั้งหมดเลยครับผมทั้งคันครับผม
งานค้ำขออนุญาตนะครับ นี่ โอ้ยจับจัด
ครับ
สำหรับใครที่ อยากแต่งปรึกษาได้ที่ไหน
ก็จริงๆผมก็จะปรึกษานักเก่งครับ <laughs> ณรงค์ปั้นทรัพย์ครับหัวหน้ากลุ่มเบคอนนี่แหละครับผม
อ่า อ๋อ ปรึกษาท่านประธาน
ใช่ครับ
<laughs> ฝาก Facebook พี่อ๊อฟหน่อยครับ
<laughs> ก็ Facebook นะครับออฟ ออฟภาษาไทยนะครับออฟสยางไผ่สีทองครับผม
อ่าเดี๋ยวนิวแปะวาร์ปไว้ให้
ครับผม
นี่วันนี้ก็ขอบคุณพี่ออฟมากครับ
ครับ
ขอบคุณคร
คัรับสวัสดีครับ
บ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับรถคันนี้สุดท้ายแล้วดิวฝากการรับประกันล้อ Lenso ไว้หน่อยนะครับล้อ Lenso รับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานครับสีสองปี ในส่วนของยาง Lenso Tire รับประกันบาดบวมแตกตามทุกกรณีหนึ่งร้อยแปดสิบวันโครงสร้างยางสองปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตรครับเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับสวัสดีครับ